ถั่งเช่าสีทองปัจจุบันนับว่าเป็นเชื้อราที่มีมูลค่าสูงเป็นที่ต้องการและนิยมของตลาดในส่วนของกลุ่มวิจัยเองก็มีความสนใจที่จะสร้างองค์ความรู้พื้นฐานเพื่อจะเป็นข้อมูลที่สำคัญในการที่จะสนับสนุนและทำให้เกิดการสร้างผลิตภัณฑ์ใหม่ๆรวมถึงช่วยเหลือผู้ประกอบการตลอดจนอุตสาหกรรมโดยหลักๆในห้องปฏิบัติการของเราประกอบไปด้วยหนึ่งก็คือการศึกษาการเปลี่ยนแปลงทางด้านพันธุกรรมโดยมีการคัดเลือกพัฒนาเทคนิคในการเก็บเชื้อและการต่อเชื้อเพื่อให้เกิดความเหมาะสมรวมถึงศึกษาการเปลี่ยนแปลงของยีนในขณะเลี้ยงและขณะการเก็บเกี่ยวเช่นกันนอกจากนี้ในส่วนของสรีรวิทยาเราได้มีการศึกษาถึงการเปลี่ยนแปลงของการเพาะเลี้ยงรวมถึงอัตราการเจริญเติบโตในระหว่างการเลี้ยงซึ่งเป็นข้อมูลที่สำคัญในการที่จะต่อยอดเช่นกันนอกจากนี้เราได้มีการศึกษาการผลิตโดยการพัฒนาในเรื่องของการสร้างหรือสูตรอาหารเพาะเลี้ยงไม่ว่าจะเป็นสูตรอาหารแข็งหรืออาหารเหลวรวมถึงการพัฒนาการผลิตถั่งเช่าในรูปแบบเส้นใยโดยใช้ถังหมักนอกจากนี้สารสำคัญที่เราพบในถั่งเช่าคืออะดีโนซีนและคอร์ดิสพินนับว่าเป็นสารออกฤทธิ์ทางชีวภาพที่มีความสนใจในการที่จะไปต่อยอดในสินค้ารูปแบบต่างๆในกลุ่มวิจัยก็ได้มีการพัฒนาศึกษาถึงกระบวนการสังเคราะห์กระบวนการสกัดสามารถไปต่อยอดในเรื่องของฤทธิ์ต้านเบาหวานและโรคสมองเสื่อมในผู้สูงอายุดังนั้นเราจะเห็นได้ว่าข้อมูลเหล่านี้นับว่ามีความสำคัญในการที่จะเอาไปช่วยและพัฒนาต่อยอดต่อไปได้
กลุ่มวิจัยผลิตภัณฑ์จุลินทรีย์และนวัตกรรม มหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวงค่ะ กลุ่มวิจัยของเราก็จะเป็นกลุ่มวิจัยที่มีนักวิจัยที่มีความเชี่ยวชาญทางด้านจุลินทรีย์ที่หลากหลายนะคะ ซึ่งเราเนี่ยก็จะนำองค์ความรู้พื้นฐานของจุลินทรีย์ต่างๆเนี่ยมาต่อยอดเพื่อให้เป็นนวัตกรรม เพื่อตอบโจทย์อุตสาหกรรม หรือแม้กระทั่งตอบโจทย์ของชุมชนค่ะ โดยกลุ่มวิจัยของเรานะคะ ก็จะมีนักวิจัยทั้งหมด แปด ท่านด้วยกัน แล้วก็มีนักศึกษาระดับปริญญาตรีแล้วก็บัณฑิตศึกษาเพื่อทำงานวิจัยต่อยอดเหล่านี้ค่ะ นอกจากการที่เราได้นำองค์ความรู้ของเรานะคะ ไปต่อยอดกับภาคเอกชน หรือว่าชุมชนแล้วเนี่ยกลุ่มวิจัยของเราเองเนี่ยก็ได้มีความร่วมมือทางด้านวิชาการกับมหาวิทยาลัยชั้นนำต่างประเทศนะคะ ไม่ว่าจะเป็นจีนเกาหลีญี่ปุ่น รวมถึงมาเลเซียด้วยกันค่ะ สุดท้ายนี้นะคะ กลุ่มวิจัยของเราก็ยังมีความมุ่งมั่นที่จะนำประโยชน์จากเชื้อจุลินทรีย์เนี่ยไปตอบโจทย์ทางด้านของภาคเอกชน แล้วก็ภาคชุมชน รวมทั้งสร้างนักวิจัย แล้วก็องค์ความรู้ใหม่ๆ เพิ่มเติมอย่างต่อเนื่องค่ะ ขอบคุณค่ะ